กำลังโน่ทุกคนเลยดูเลินหลายเติบทุกคนตอนนี้ง่ด้วยเอากาบตักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาบันคือเก้ามื้อนี้พอๆเดียวอยู่ป่าอยู่ไห้คือเก้าทุกคนเลยบาวันกับลุยคนเดียวศัก็ออกมาฮอดเมื่อกี้นี่ออกมาแต่บ้านกับทุ่มก,กว่าๆเลยตอนนี้ก็น่าสิป,ประมาณสองทุม่มสองทุมไปป่ายนะีแหละเอารถจักรเอมามามื้อนี้รถมอเตอร์ไซค์เอามามาผู้เดียวลุเตาบ่ไปเอามาน้ำทุกคนศักเ็เฮาไปเมื่อวานเมื่อวานนี้แหละนอนบ้านคืนหนึ่งนอนเฮือนคืนหนึ่ง กับเอามาอีกเดีย๋ยวสิพยายามเบิ่งกับดักก่อนก็จะเอามาก,ก็ค้นทอดทุกคนเลยคื้นทอดเออเยืมาดักเบิ่งตัวเม้นข้าวกินมั่นนะเพราะว่ามันบม่ได้ข้าวได้คืนมือน้นละ่ะมือนอนอยู่หายแล้วมันบอกข้าแต่ไปเบิ่งมันนี้ว่ามันสีข้าวหรือบอ่อคื้นวานนี้ก็จักมันสีข้าวหรือบ่อได้มันข้าวตั้งแต่สามคืนที่แล้วนะสามนสามขืนก่อนละ่ะขึ้นนี้ก็บวกลาะ อ,อขึ้นว่านนี่ใช่ดอกขึ้นว่านนี่นะบอแม่์บอจะขึ้นเมือ่อขึ้นก้อนก้อนก้อนขึ้นมื่อว่านนี่นะตอนนี้ก็ะพานมาสองขึ้นแล้วมื่อขึ้นว่านนี่จะมันห้าวหรือบอดเดี๋ยวบอ้อนสิไปเบิ้งแล้วก็ยามกับดักหนูเลยนีเออ่เลยกอ็ติดตามรับชมไปน้ำเดียวทุกคนหลังนึงก็อายู่แถวนี้แนะหละลงลืมมอนเซอร์แล้วทุกคนนะเดี๋ยวหาไปก่อน <c oughs> เป็นในอเลืองหลังนี่้เสล้อยู่ทุกคนโบราณน,นั่นนะเต็นนะเอาดินถมไว้ให้เลอแตออ่มันนี่นะือไกลเมื่อตอดเนี่ยมันดีดโมันนี่โบรานสำลังนี่้จะเป็นเบื้องหลังต่อไป สิมนี่เนี่ยกินแรงอยู่บ่มื่อนี้ยันได้หาเล็บักทั่วอยู่ต่ำแรงลางนี้ลางที่สองเฮเล็บ้อยทุกคนกระเตกระเตะก็ต้องถือแต่แต่ตอนแรงว่านนี่แหละนี่นะ กำลังโน่ทุกคนเลยกำลังโน่โมเมนต์เราถือมือน,นี้เฉยยันแต่แต่ตอนแรงว่านนี่คันถือมือน,นี้น่าสีบุทันโน่กำลังโน่พอดีเลยมดส้มตึกยืยอ,อดีแต่เป็นมดส้มเป็นมดงามเย็นมืดเลยก็ระฉับมักใหญ่เลยมันกระเตลนะเดี๋ยวหางกระเล็บไว้อีกก่อน ม,มาเคลืนเลยหลังนี้อยู่วงนี้จะมีกับดักไก่อีด่างนึงวะอยู่นี่ห้าด่างสกยามสามย่างสองมเลยดักไก่อยู่นี่ด, 3, ดักไก่กไกนะ่ไกบุลงมาซัดบพมัน แถวนี้น้ำเม็นยังเห่าอยู่นะเมือ่อคืนก้อนคืนมันนะก็เห่ากินเมือม่อคืนเนี่มันสีเห่ากะเนา่มันกิ่นมืันนั้นนี่แนวมาก,กัดแต่เต๋อบ่ทางมันน่ะเก่งมาบๆอยู่เนี่เป็นทางมันเที่ยวเขามาก,กินมันทางเม่นตัวเม่น อยู่นี่มีกราฟีสองด่างซื้ออยู่นี่กับดักนี่หมดสมตึกอีเลียดคนเรียบร้อยแล้วนี่กระเตกระเตคือเก้าเบ่งแล้ประจักษ์อันนี้ก็ดิมาอมนนี้หละสมตึกยื ไหมทุกคนเลยยังไม่ทันกึนท่นนี้นะเสียกระทืบมือม้อนี้เลยเนะนี่ยห่างไว้เก้าศกเต็มแล้วก็แตม,มื้อนี้นะแต่เอามากินมัน ตัวปุใแย่่ปเลยตัวนี้นะตัวเถกแต่ว่ายังอ่อนอยู่นี่แมันคือเปลนว่ะคือดินทมคากมาคัากมีแนวมะตะว่ะเื้อเย่ามันนะเสื่อไวน้นะ้ ยังดังหนึ่งวันนี้นะครับดังนี้นะเดี๋ยายามดังนั้นก็ยุกไก่มู่วหรี่เเม้นบ่เฮ้าเลยเมื่อคืนนี่นะบ่เห็นห้อยกินแล้วเบิ่งมันกินแตเกานะน่ะเห <c oughs> มือนเงาเหมือนเงาเล่นเห็นไหมน,นะสองเงาสามเงามันนะ ตัวเม่นเอามากินเหมือนเงาเหมือนเงาเมื่อคืนนบ่เฮาขึ้นก้อนนั่นก็บ่เฮ้าองขึ้นและะ้วเบาถ้าเบิ่งมือแรงมันละเฮ้าบ่เก็บเอามาโบกมือแกงใส่กระเตกก็แกงใส่กระลอกเพราะว่าตัวที่มันได้กลิ่นนะทุกคนน่าสิแกงกินโซดน้ำนะ่าสิโนโคับ ขึ้นแบบพอดีโนโ่ทุกคนแก่งส่มบบบบนีบบบบบนออยกบบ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 บมบบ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 บนบ่บามมาบบบบบลังอ่อนกบบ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 บสบบน่าจะพอละบบบบย เห,นะหลือสุดท้ายบทตรทุกคนนะในเมื่อให้เค็ดกินกินข้าวก่อนอน,นะใบไม้ที่กินได้นะทุกคนใบละโมงใบอ่อนมันนี่กินได้แซบ่บกินกับลาบกับก้อยนี่ชุดยอดเลยนะรสชาติมากะเียวส้มๆทุกคนนะส้มๆนะ กิกสำราบกระลอกือว่ก้อยกระห้อเนื้อคักปันหยัางนี้ดูเลนหลายเติบทุกคนไข่ไข่เป็ดกับไข่ไก่แต่สองตัวนี้ที่หาเหอยูเใหดกินกันบ้างนี่ เข่งกระอกกระอกกระอกหรือว่ากระเตใส่บักบวบ าศหนาวอีแล้วมันนี่ลมหนาวแห้งลมแห้งเขตียดมองหนาวบ่หองบ่เมื่อวานนี้เราหอนเมื่อวานตกมามื่อน,นี้ละบ่เห็นแสงแดดเลยมันนี่ชนะุ้มชุ่มมืดมือ้อ เดียวนำโน,นมันสิอออมมืดตอนนี้ง่ายล้ว 聊。Vale คือพ้อมเดียวเลยปูที่เดียวจบคือมันต้องให้มันยย่ลายเกินะบวกมากบวกพอบวกท่อละเดี๋ยวมันสิลายเกิน xin nắm và này เผ็ดมีใส่เป็นน่วยเลย ขาดเลยทุกคนตัดตอนมึงแง่มึงหญ่เลยสิมงนอืมโนเลิกขนาด ได้กินทุกคนเาเทเลยทุกคนเล้ตหอมนัวเด้ยโจยโจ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 โมแห้งอะไร่ีอืข้ากัน มาทุกคนเค้าน้ำประวันเขารอบดึกอืมต่ออากาศเย็นๆสดน้ำฮอนๆนี่มันก็สุดเท่านั้นแล้วยังแต่หอนพ่นแล้วนี่อืม mm-hmm Huh? Hmm? ลืมใบนี่ใบไม้ที่กินได้ กับก้อยไก่ป้ากอ้อยกระรอกแดงชุดยอด กาวกันนิ่วพุทธ hm mm. กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วหาจัดที่อยู่ที่นอนก่อนเบิ้งมีตะเคืองมัเต็มมายุ่ายใหญ่แล้ปืดนอนไปน้ำมันนี้แหละ เถงห้อมเขิงเอาเขิงเอามาลายเฉพาะที่นอนก็เอามาเืิมอีสี่สี่สี่อันเกาสามเอามาตื่มอีอนึาาาานงโซนผ้าเ้าไว้อากาศหนาวเอาผ้าเอามาบลล์ลายเนะี่ยยามเอามาลูเม่เอามานะผ้าบ่พอกันห่มเอา คลิปนี้กาสิฟ้าไวเชนดีก่อนทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมเอาไว้พบเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในปวานกาสิคอโตนอนพักพ่อนนาสิได้ตื่นประมาณตีสองทุกคนเนละว่าสิไปดักบืงเม่นนะยันเม่นทำมาก,กินมันทุกคนนอนรับฝันดีเบิร์ุกคุกคนบายบาย